กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับคนทำดีค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราจะนำเสนอเรื่องราวของบุคคลต้นแบบในการทำความดีเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์กับสังคมและประเทศชาติของเรานะคะ คนหลังข่าวขอเป็นสื่อกลางในการเชิดชูเกียรติบุคคลเหล่านี้ พร้อมๆกันไปกับการให้กำลังใจให้ทุกๆคนทำความดีเพื่อตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติ วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับใครนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทำดีค่ะ
ช่วงคนทำดีวันนี้นะคะ เราพาทุกท่านนะคะ มาติดตามเรื่องราวชีวิตของบุคคลต้นแบบที่ทรงคุณค่าในการทำความดีค่ะ เขาเป็นอดีตศิลปินนะคะ ที่ไม่ว่าจะผ่านมากี่สิบปี ก็ยังมุ่งมั่นที่จะสร้างความดีเพื่อสังคมและส่งต่อพลังใจดีๆให้กับผู้อื่น วันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณคริสโตเฟอร์เบญจกุลกันค่ะ วันนี้เราติดตามคริสโตเฟอร์เบญจกุลมาที่มูลนิธิวัยวัฒนานิวาสสถานสงเคราะห์คนชราจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อนำขนม อาหารและน้ำผลไม้สุขภาพ มาบริจาคสร้างกำลังใจให้กับผู้สูงอายุ นอกจากรอยยิ้มของผู้สูงอายุที่อิ่มท้องและสุขใจจากการที่มีผู้ใจบุญมาเยี่ยมเยือนแล้ว เรายังได้เห็นรอยยิ้มที่เปี่ยมล้นจากหัวใจของคริสโตเฟอร์ ที่เขาได้ให้และแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น แม้เวลาจะผ่านล่วงเลยมากว่า ยี่สิบ ปีนับตั้งแต่คริสโตเฟอร์ได้รับอุบัติเหตุ แต่ปณิธานของการให้และการช่วยเหลือผู้อื่น ก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญ และเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคริสและครอบครัว มีน้ำส้ม มีหมู
หมูเส้น
หมูเส้น
มีคุกกี้ มีน้ำผึ้ง
หลักๆเลยก็จะไปส่งต่อ
ใช่ครับ
สถานที่ต่างๆ
ใช่ครับ
ทั้ง
ก็ตามแต่ใจลูกค้าครับว่าลูกค้าอยากให้ไปที่ไหนครับนะ
อ๋อ เราจะรวบรวมแต่ละครั้งเราก็จะใช้เวลารวบรวมใช่ไหมคะพี่คริส
สักพักหนึ่งครับดูว่ามี เราก็โทรไปถามกันว่าที่นี่มีจำนวนคนที่อยู่กี่คนกี่คนครับ แล้วเราก็จะมาโพสต์ในเพจว่าโอเคใครอยากร่วมด้วยบ้างครับ พอเราพอถึงจำนวนพอดีกันเราก็โอเค ก็เริ่มไปบริจาคครับ
อืมคือเท่าที่ติดตามพี่คริสมาเนี่ยจะเห็นแบบความเป็นความเป็นแบบน้ำใจที่พี่คริสอะอยากจะทำให้กับผู้อื่น
ครับ
ตลอดมาเลย
ครับ
อันเนี้ยพี่คริสถูกปลูกฝังมาหรือว่ายังไงคะถึงเราถึงแบบมีมีแนวคิดแบบเนี้ยค่ะ
ก็ทำตามพ่อครับ พ่อผมก็ชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วไงครับ แล้วพ่อหลวงก็ช่วยเหลือคนอยู่แล้วครับ ก็เลยทำตามพ่อครับ
อืม
ก็คือพ่อผม ประจำทุกวันครับขับออกจากบ้านพอเจอใครอยู่หน้าปากซอยบ้านก็ถามว่า ไปไหนครับ ไปสมมติเขาบอกไปลาดพร้าวเดี๋ยวไปส่งหน้าหมู่บ้านนะครับ ไปหน้ารามเดี๋ยวไปส่งหน้ารามเพราะผ่านเลยครับ ก็อยู่ประจำครับ เห็นประจำทุกวันนะครับ
เราก็เลยซึมซับสิ่งนี้
ครับก็เห็นพ่อช่วยเหลือคนประจำผมก็โอเคก็ ก็ไม่ผิดนี่ครับใช่ไหมแล้วก็เราก็รู้สึกดีด้วยไงครับ
คริสโตเฟอร์ เบญจกุลอายุ สี่สิบเก้า ปี อดีตเป็นนายแบบและนักแสดง ลูกครึ่งไทยอเมริกัน ที่ครั้งหนึ่งเคยเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนน จนเป็นเหตุให้ตนเองถูกรถชนซ้ำ และต้องผ่าตัดสมองถึง แปด ครั้ง ปัจจุบันคริสโตเฟอร์ร่างกายไม่แข็งแรงสมบูรณ์เหมือนปกติ แต่จากการโตมาและเห็นคุณพ่อมีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอจนคริสกลายเป็นคนที่มีนิสัยรักการให้ ชอบการช่วยเหลือและแบ่งปันตลอดมา นับจากที่เกิดเหตุอะพี่คริส จนถึงวันนี้พี่คริสรู้สึกเสียใจไหมคะที่เราได้ไปทำแบบนั้นแล้วเราต้องเป็นแบบ
ไม่นะครับ ถ้าย้อนกลับเวลากลับไปได้ผมก็คงทำเหมือนเดิมแต่ไปนั่งอีกฝั่งครับ
อืม
ไปนั่งหันหน้าเข้าถนนนี่ครับนะเผื่อว่ามาจะได้หลบทันอะไรเงี้ยครับ
วันนี้มาเจอคุณตาคุณยายรู้สึกไงบ้างเห็นแววตาเห็น รอยยิ้ม
รู้สึกมีความสุขนะครับ พวกตายายยิ้มมีความสุขมากๆผมก็ มีความสุขตามเพราะผมก็ คุณ ตาคุณยายคุณปู่คุณย่าผมก็ไม่ได้เจอใครเลยครับ เจอคุณตาคุณยายก็โอ้โหเมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วครับ แล้วก็ท่านก็เสียไปทั้งคู่แล้วครับเลย พอมาเจอรอยยิ้มคุณตาคุณยายนี่ก็รู้สึกมีความสุขดีครับ
อะไรที่มันเป็นกำลังใจให้พี่คริสแบบอยากจะทำต่อไปต่อไปไม่หยุดไม่ท้อ
คือเราเห็นคนมีความสุขเรามีความสุขตามใช่ไหมครับ
รวมถึงรอยยิ้มของเด็กๆด้วยเวลาที่เราไปเจอเด็ก
ใช่ครับ เดี๋ยวยิ้มขอบคุณครับขอบคุณครับน่ารักกันแล้วก็โอเคมีความสุขครับ
ๆมันเป็นพลังใจที่สำคัญไหมคะพี่คริส
ใช่ครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเรา เขาให้ความสุขกับเราแล้วก็อยากแบ่งปันความสุขต่อไปเรื่อยๆครับ
คิดว่าเราจะทำแบบนี้ค่ะส่งต่อความสุขส่งต่อเอ่อสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นอ่ะพี่คริสคิดว่าเราจะทำไปนานแค่ไหนอีกถึงเมื่อไหร่
โอ้โห ถามถึงเมื่อไหร่เหรอมันก็ตอบยากนะครับ ก็ ทำไปเรื่อยๆแหละครับนะ จนกว่าเราจะทำไม่ได้พอแล้วครับนะ
อันนี้ครอบครัวก็คือสนับสนุนในสิ่งที่พี่คริสทำใช่ไหม
ใช่ครับ
ครอบครัวมีความสำคัญกับพี่คริสไหม
มากๆครับ ก็คือครอบครัวก็เป็นเหมือนกับเบื้องหลังครับ โดยเฉพาะภรรยาครับ แล้วก็เป็นทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกอย่างเลยครับ
คริสโตเฟอร์บอกว่าความสุขจากการให้สำคัญมากๆ การมองโลกในแง่ดี มองอุปสรรคให้เป็นพลัง การให้กำลังใจจากตนเองและครอบครัว คือแรงผลักดันในการยืนหยัดที่จะทำความดีเพื่อสังคม
อยากให้พี่คริสฝากถึงคนที่เขาดูอยู่หน่อยที่เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ศรัทธาที่จะทำเพื่อคนอื่น
ถ้าคุณ คุณเคยลองหรือยังแค่นี้ครับนะ คุณลองแบ่งปันสักครั้งครับนะคนแถวบ้านคุณก็ได้ครับนะคุณ อาจจะเอาแค่ขนมเล็กน้อยไปให้เด็กแถวบ้านดู เอาไปให้เด็กแถวบ้านแล้วคุณดูว่า คุณรู้สึกยังไงครับนะ พอเด็กมองหน้าคุณขอบคุณครับคุณก็รู้สึกมีความสุขแล้วครับนะ
มันเป็นความสุขที่แบบอธิบายไม่ได้
ใช่ครับ ถ้าคุณเห็นแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนผมครับ
ปัจจุบันคริสโตเฟอร์เปิดธุรกิจเล็กๆ ชื่อคริสโตเฟอร์ คุกกี้แอนด์ฮันนี่ จำหน่ายน้ำส้มคั้น น้ำผึ้ง คุกกี้ หมูเส้น หากใครที่ต้องการให้กำลังใจ สามารถอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของคริสได้ โดยรายได้คริสโตเฟอร์จะนำไปทำบุญ เลี้ยงอาหารเด็กด้อยโอกาส ผู้ยากไร้และคนชรา